สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ลักกี้อีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้พี่ลักกี้อยู่ ID ของใครเอ่ยพี่ลักกี้ก็อยู่ ID ของพี่โคนันนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้พี่โคนันเขาไม่อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนอะสงสัยไปหาผู้สาวแล้วมั้ง โอ้พี่โคนันมีเพชรอยู่ 32,000นะคะโอ้โหได้เรื่องเลยใช้ให้หมดดีปะเนี่ย โอเคนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวพี่ลักกี้จะลองมาดูก่อนนะคะ ว่ากิจกรรมหน้ากากไฟมันอยู่ที่ไหนนะคะ อุ้ยทุกคนมันมีกิจกรรมนี้ด้วยอ่ะ Lucky Royale สงสัยมาใหม่นะคะ กิจกรรมนี้เพิ่งมานะคะเพิ่งมาวันนี้ละมั้งไหนหน้ากากไฟอยู่ไหนนะคะ เรามาสุ่มหน้ากากไฟกันนี่ไงทุกคนโอ้พี่คนนั้นมีเหรียญอยู่15เหรียญนะคะ ทุกคนโอเคโอ้ ใช้เพชรหมดปะเนี่ยไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนดูดิโอ้โหหน้ากากไฟนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสุ่มไปเลยนะคะ ทุกคน60เพชรไปก่อนนะคะเผื่อมันฟุกไงมันออกง่ายก็เป็นไปได้นะคะ ง่ายอ่ะสุ่มเลยเหรอโอ้โหได้ปะเนี่ยอ้าวได้ตังค์นะคะ สงสัยน่าจะได้ยากนะคะ เดี๋ยวพี่ลักกี้จะลองสุ่มไปสัก5ครั้งไปเลยนะคะ ทุกคนมันน่าจะได้เร็วนะคะโอเคนะคะ สุ่มไปเลยนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะนี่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 โอ้ยอีกได้ไหมเอ้าไม่ได้ทุกคนโอ้ยไม่ได้อีกแล้วอ่ะอ้าวอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยเดี๋ยวโอ้ยตายแล้วหมดไปแล้วทุกคน วันนี้พี่ลักกี้จะสุ่มจนกว่าจะได้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะหมดเพชรไปเท่าไหร่นะคะ พี่โคนันมาไม่รู้ว่าพี่โคนันจะดุพี่ลักกี้หรือเปล่านะคะ ถ้าพี่โคนันดุทุกคนก็เข้าข้างพี่ลักกี้ด้วยนะคะดุพี่โคนันกลับเลยนะคะถ้าพี่โคนันดุพี่ลักกี้คนดูจีตูดพี่โคนันเลย <laughs> โอเคโอเคพูดเยอะละไปสุ่มต่อโอเคไปเลยได้ไหมนะ เอาไม่ได้อ่ะอุ๊ยไม่ได้อีกแล้วอ่ะโอ้ยไม่ได้อีกแล้วทุกคนหมดไปเยอะแล้วนะเนี่ยโอ้ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว กดต่อกดต่อนะคะไปเลยได้ไหมนะจะได้ไหมนะทุกคนได้ไหมนะเอ้ยเอ้ยออกออกอุ้ยไม่เธออีกแล้วคิดตัวข่อย อุ้ยไม่ได้อีกแล้วอ่ะทุกคนดูดิโคตรเกลือเลยอ่ะเอาไงดีเนี่ยโอ้ยไม่ได้เลยอ่ะอีกรอบอีกรอบนะคะ ทุกคนสุ่มไปอีกรอบนะคะเอาอะไรเนี่ยเข้าอะไรของกูเนี่ยวะ ออกอีกรอบอีกรอบนะคะทุกคนนี่ไม่ได้ออกสักที
ลักกี้ทำอะไร
ฮะ
ลักกี้ทำอะไรน่ะ ฮะ
<laughs> ใช้เพชรไอตัวสูบหน้ากากไว้
อะไรนะ ไอตัวเพชรเขา ไอตัว โอ้เขาออกไปแป๊บเดียวเมื่อกี้อะ
อ้าวใช่เหรอคิดว่าออกไปหาผู้สาว
หาผู้สาวอะไรไม่มี บ้าอะไรเนี่ย จะสุ่มอะไรนะ
สุ่มหน้ากากไฟให้ไอตัวไงเห็นมันสวยเห็นไอตัวยังไม่ทันได้เขาก็เลยจะสุ่มให้
อ่ะเอาดิอ่ะ
โอเคเดี๋ยวสุ่มต่อเลยนะ
อะไรอะไร
ได้ตัวนี
โอ้มาเผาเพชรกันจะชัดเลยเนี่ย
่ โอเคสุ่มไปเลยนะฮะนี่
อ่ะไปไปส่งไป
ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าในตัวนี้จะไม่ออกนี่เฮ้ยอุ้ยไม่ออกอีกแล้วว่ะดูดิ
ได้ อะไรเนี่ยอ่ะได้พิมพ์เขียวกี่อันแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้สักอันดูดิโอ้โห
หมดเพชรไปกี่เพชรแล้ว
พันกว่าจะเข้า2,000แล้ว
ฮะ2,000เพชร โอ้โหยังไม่ออกอีก
โอเคมามันต้องเป็นสเต็ปแล้วอ่ะมารอบนี้เขาว่ามั่นใจว่าได้แน่นอนไอ้ตัวขาไอ้ตัวรอนะ
มั่นใจนะมันได้หรือเปล่าทำไมลักกี้สุ่มเกลือจัง
ค่ะ ไม่รู้อ่ะทำไมไม่ออกอีกแล้วอ่ะ ไอ้ตัว ไม่ออก
อะไรโอ้ไม่ใช่แล้วลักกี้เกลือจัดเลย
ไม่ใช่มันเป็นสูตรไอ้ตัวเขาจะทำสูตรให้ไอ้ตัวดู
อะไรสูตรอะไรอ่ะ
เขาจะทำสูตรให้ไอ้ตัวดูเนี่ยสูตรเนี้ยเขาใช้มานานมากเลยนะคะ
ทำอะไรอีก อ่ะสูตรอะไร
ในตัวละครเอาตัวละครนี่เอาครนี้ก็ได้
มันเกี่ยวอะไรกับตัวละคร
เดี๋ยวนะมันได้แน่นอนไอ้ตัวเสื้อดิไหนไหนอยู่นี่เข้าไปตู้อีโวนี่
อ่ะ
นี่เดี๋ยวเขาจะสุ่มให้เลย
อ่ะ
เธอคิดว่าได้เลยจิ้มไปหลายๆรัวนะจิ้ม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 อย่างนี้ไอตัวสังเกตดีๆนะออกแน่นอนนะฮะ
อ่ะเอาดิ
โอเคไป นี่ออกแน่นอนเสื้อดิต้องได้เนี่ย ลักกี้แมนอยู่แล้วนี่แอครอดิโอ้ย
แฮกเหรอ
<laughs> อย่าบอกจะเสียท่าอย่านะ
เอ้าทำไมไม่ออกอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ไอ้ตัวทำไมมันเกลือจัง
โคตรเกลือ
เอาอีกรอบก็ได้
อ่ะไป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 เรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆเลยอ่ะเขาอยากได้พอดี
นี่จริงเหรอนี่ออกไม่ออกไอ้ตัวนี่ได้อะไรเนี่ยว้าวอ้าว
เออ
คิดตัว
ทำไมลักกี้สุ่มเกลือจัง
หมดเพชรไปเยอะมากอ่ะ
ทำไม
ไม่ลิ้นด้วยแหละอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยแหละ ถ้าครั้งนี้ได้นะเขาจะบอกรักไอ้ตัว10 ครั้งเลย
อ่าเอาดิอ่ะ
โอเคไปสุ่มเลยนะฮะ ออกไม่น่าออกไม่น่าออกเธอขอร้อง เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดโอ้โหไม่ได้อ่ะ
โอ้โคตรเกลือเลย
โอ้ โห
ลักกี้โคตรเกลือ
<laughs> ไอ้ตัว ทำไง
ไหนดูมาเขาลองสุ่มดิ
อ่ะ ไม่อีกรอบมาอีกรอบนี้ทำไม่ได้แล้วกี้จะอันนั้นเลยเนี่ยอ่ะไปสุ่มไปเลย
เอา
โอเคต้องได้อีกนิดโอ้ยเนาะ
หมดเพชรไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันจะเข้า 3,000 แล้วไอ้ตัว
จะเข้า 3,000 แล้ว โอ้โหหน้ากากไฟอะไรวะ
ไม่
3,000 เกลือจัดเลย Free Fire โคตรเกลือเลย มาเดี๋ยวคนนั้นจะสุ่มเองดูนะเดี๋ยวคนนั้นสุ่มให้ดู คอยดูนะ กดไปเลยทีละ5มันจะออกหรือเปล่าคอยดูนะ มาบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
มาบ มาบ มาบหน้ากากไฟหมื่นเพชรเธอว่าเปลี่ยนไปได้ปะ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะตัวเข้าสุ่มไปจะเข้า 3,000 พินแล้วอ่ะ
เอา60เพชรไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ตัว
อันนี้คือเรากดมากี่ครั้งแล้วคือแบบประมาณ50ครั้งเนี่ยได้นะเห็นปะเขาเขียน่บอกอ่ะ50ครั้งอ่ะ
ใช เอ้ยเอ้ยได้แผ่นเขียวอีกแล้วโอ้ยไม่ได้ขอให้ออกเธอสักอันหนึ่งก็ยังดีอ่ะโอ้โหตัวไม่ออกอ่ะเอาไงดี
ถ้าหมื่นเพชรไม่ได้นี่ทำไงอะ
เป็นโรคไตแน่นอนนะ ยอม ลักกี้ยอมแล้ว
เดี๋ยวคนนั้นสุ่มเองเดี๋ยวคนนั้นกดสุ่มเอง
เดี๋ยวเขาให้กำลังใจ
โอ้โหดูดิเนี่ยเอ้ยออกแล้วไอ้เห็นว่าออกแล้วอันนึง
นี่ เอาเลย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งได้สองได้สอง
ได้แล้วอันนึงเห็นว่านี
อัน่เดียวโอเค
ได้มาแล้วได้มาอันนึง
สู้ๆ โอ้ยคนนั้นหมาน
นี่กดรับของก่อนแป๊บนึงนะ สุ่มไปอีกกดสุ่มไปเลยกดข้ามมาเลยเนี่ย
ไม่ ไอตัว
เห็นปะออกแล้วกดข้ามไปกดไปรัวๆเลย เนี่ย
อ่ะ
ได้แล้ว
นั่นได้สี่อันเลยใช่หรอ
ใช่จะไปเอาอะไรมากได้มาอีกเป็น5อันอีก <laughs> จะไปเอาอะไรมากอ่ะเรากดแบบย้ำๆมาเลยไม่ต้องรอลุ้นอ่ะพอดีได้แล้วลักกี้เดี๋ยวกดแรกเลย นี่คนนั้นจะเอาอันนี้ก่อนเลยเพราะว่าคนนั้นก็อยากได้เหมือนกันลักกี้แบบไม่แบบสุ่มให้คนนั้นนี่คือแบบว่า ยังไงเนี่ย สวมใส่ไปเลยโอเคนะได้นะอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้2อันใช่ปะเราไม่เอาครับเราจะเอาแบบนี้ เราจะได้แบบเยอะๆหน่อย ว้าว เปิดไปเลยสรุปใครมาสุ่มวะเนี่ย เห็นปะ นี่ <laughs> อะไรลักกี้เป็นอะไร
งง
งงอะไร <laughs> มีอะไรอีกไหนๆลักกี้ก็ได้มาแอบสุ่มแล้วมา เดี๋ยวนะคนนั้นเห็นอันนี้ลักกี้ทำอะไรเนี่ย
ทำคลิปครับ
ลักกี้ทำคลิป
ครับ
อะไร
แอบสุ่มของไอตัวแต่ไม่รู้ว่าใครสุ่มเขาสุ่มหรือไอตัวสุ่มดูดิ ไอตัว มาอันนี้เดี๋ยวเขาสุ่มให้ไอตัวไม่รู้จะหมดเท่าไหร่นะ
ไปเลยสุ่มเลย
สุ่มไปรัวๆเลย นี่สุ่มแบบโคนันเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้จะสุ่มอะไรเนี่ยอะ โอ้โคตรเกลือ
สุ่มแบบไอตัวอะ
อ่ะกดไปเลยกดไปเรื่อยๆอ่ะจะหมดกี่ใบจะหมดบัตรฟรีกี่ใบอ่ะสุ่ม
นี่ ลักกี้ ลักกี้
ลักกี้สุ่มโคตรเกลือเลยทำไมลักกี้สุ่มเกลือจัง
อะไรไอตัวดูดิ
ไม่ออกเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่ไอตัวนี่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเออ
เอาทรงผมมันปะ
ไม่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 เอาไม่เอา ไอตัวเป็นไงสุ่มของมาเนี่ยเหนื่อยปะ
เหนื่อยมาก แล้วก็เป็นโรคไตเลย
จะเป็นลูกไตเลย <laughs> คนนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันไปหานอนคนนั้นไปทำธุระข้างนอกมา
ไปทำธุระหรือไปหาผู้สาวหรือเปล่า
หาผู้สาวอะไรไม่มีคนนั้นไม่มีผู้สาวคนนั้นมีแต่ลักกี้คนเดียว
ใช่ละ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่คนนั้นกับพี่ลักกี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่คนนั้นออกไปข้างนอกนะครับผมแล้วก็มาก็เหนื่อยมากเลยนะครับผมถามว่าพี่คนนั้นโกรธไหมที่พี่ลักกี้แอบใช้เพชรพี่คนนั้นนะครับพี่คนนั้นไม่โกรธนะครับผมเพราะว่า พี่ลักกี้สุ่มของให้พี่คนนั้นแบบเป็นของที่พี่คนนั้นอยากได้อยู่แล้วนะครับทุกคนนะ
ไม่โกรธจริงเหรอ
<laughs> ไม่โกรธ
โอเคค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ทำไมไม่ใช้เพชรให้หมดเลยเหลือศูนย์เพชรเลย
ได้ดิมา
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> โอเคครับทุกคนไปแล้ว